เออยังไม่เคยทำศัลยกรรมที่ไหนมาก่อนเลย ก็เริ่มที่จมูกเป็นอย่างแรก คือมีคนชมเยอะมาก มันเข้ากับใบหน้าเราจริงๆค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อป๊อกแป๊กนะคะ วันนี้ก็ครบหนึ่งเดือนนะคะ ที่ทำจมูกกับคุณหมอโกวิทค่ะ รู้สึกประทับใจมากค่ะ เพราะว่าได้ทรงที่สวยมาก โดยปกติแล้วนะคะ เออยังไม่เคยทำศัลยกรรมที่ไหนมาก่อนเลยแบบทั้งใบหน้าค่ะ แล้วก็เริ่มที่จมูกเป็นอย่างแรก แล้วก็รู้สึกมั่นใจกับคลินิกคุณหมอโกวิท แล้วก็พอได้เข้ามาทำก็เรามีทรงที่มาแนะนำให้คุณหมอแล้วคุณหมอก็รู้สึกว่าเออสามารถปรับให้เข้ากับรูปหน้าเราได้ค่ะ หลังจากทำนะคะ ก็รู้สึกว่าประทับใจมาก เพราะว่าคิดว่าครั้งแรกคงจะบวมมากๆ เพราะของแป๊กอะค่ะ เป็นการเสริมจมูกแบบ open ใช่ไหมคะ คงคิดว่าแบบจะบวมมากแน่ๆ ปกติแล้วแป๊กเป็นคนที่แบบเขียวช้ำง่ายมาก แล้วก็เวลาเดินชนอะไรนิดอะไรหน่อยก็คือช้ำแล้ว พอเรามาเริ่มทำจมูกเรารู้สึกว่ามันน่าจะต้องแบบน่ากลัวแน่ๆเลย เราจะต้องบวมมากแน่ๆเลย หลังจากทำเสร็จอะค่ะ ไม่ช้ำไม่บวม แล้วก็ไม่ได้บวมมากขนาดที่แบบน่ากลัวหรือออกไปข้างนอกไม่ได้ค่ะ คือมีคนชมเยอะมากแล้วก็มันเข้ากับใบหน้าเราจริงๆค่ะ รู้สึกว่าประทับใจมาก คุณหมอมือเบามากค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่ตัดสินใจทำกับคลินิกคุณหมอโกวิทนะคะ เพราะว่าดูจากรีวิวแล้วคุณหมอมีประสบการณ์มากค่ะ แล้วแป๊กก็มั่นใจว่าการทำกับคุณหมอนั้นมันจะดี แล้วก็คลินิกมีความปลอดภัยสูงค่ะ แล้วก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นว่าโอเค ตกลงจะทำกับคุณหมอค่ะ ก็คือประทับใจมากค่ะ เพราะว่าทั้งคุณหมอแล้วก็พี่ๆพนักงานดูแลดีมากค่ะ เช็คอาการของเราอยู่ตลอด เราสามารถเดินเข้ามาเราก็เจอคุณหมอได้ทุกครั้ง เรารู้สึกดีที่แบบเราได้รับการบริการดีมากขนาดนี้ค่ะ การที่เราแบบเสริมจมูกเข้าไปครั้งแรกไปก็คิดว่าน่าจะแบบมีอะไรแปลกปลอมอยู่ในจมูก แต่ว่าจริงๆแล้วเราแบบใช้ชีวิตปกติเลยค่ะ สามารถแต่งหน้าได้ สามารถไปถ่ายงานได้ ทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นค่ะ งั้นเดี๋ยวไปจะไปพบคุณหมอโกวิทกันนะคะ เพื่อเช็คอาการแล้วก็เช็คทรงจมูกค่ะ
สวัสดีครับน้องป๊อกแป๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ วันนี้ก็มาเช็คค่ะจมูกครบหนึ่งเดือนค่ะ
ครับ เนื่องจากป๊อกแป๊กเนี่ยทำงานเป็นนางแบบแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวเยอะใช่ไหมครับแล้วก็เวลาพักฟื้นน่ะน้อยแต่อยากทำจมูกให้มันว้าวให้มันปัง
ใช่ค่ะ ใช่
แต่มีเวลาพักฟื้นแค่แบบสิบวันแต่เราก็คุยกันในลักษณะที่ว่าโอเคถ้าเราอยากทำจมูกให้มันออกมาแบบดูดีดู perfect น่าจะทำแบบเปิดเพราะมันจะสามารถไปจัดการโครงสร้างจมูกฐานจมูกอะไรต่างๆกระดูกส่วนไหนที่มันงอกมาในเราสามารถตะไบออกได้แล้วก็ปรับทรงได้ตามที่เราต้องการป๊อกแป๊กก็กังวลใช่ไหมว่าจะพักฟื้นนานหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ใช่
ใช่ไหมครับแต่จริงๆทำไปกี่วันนะ
อ๋อทำไปแค่อาทิตย์เดียวค่ะ จมูกก็คือเข้ารูปแล้วก็สามารถแต่งหน้าไปทำงานต่อได้เลย
อ่าก็แค่อาทิตย์เดียวนะก็ถือว่ารู้ภาพหน่อยนะไม่ถึงสิบวันด้วยซ้ำเนาะ
ใช่อาทิตย์เดียว ใช่ค่ะ
เห็นน้องป๊อกแป๊กบอกว่ากลัวการช้ำด้วย
ใช่เพราะปกติแล้วแป๊กเป็นคนที่ช้ำง่ายค่ะ เดินชนนู่นชนนี่ช้ำอยู่แล้ว แล้วก็พอเป็นศัลยกรรมครั้งแรกด้วยก็เลยกลัวว่าแบบจะต้องบวมแน่เลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่ว่าคุณหมอมือเบามากชอบมาก
อืม
พอไปทำงานก็คือช่างภาพก็คือบอกเลยว่าแบบถ่ายแล้วแบบได้แบบ มันถ่ายง่ายกว่าเดิมมันขึ้นกล้องกว่าเดิมค่ะแล้วก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้น
อ่า อ่า ใครๆก็อยากทำจมูกครั้งสุดท้ายในชีวิตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ของป๊อกแป๊กเนี่ยผมว่าเป็นตัวอย่างของคนที่เสริมจมูกครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในชีวิตคือเสริมแล้วแล้วมัน่จบแล้วไม่ต้องแก้ด้วยการที่คนไข้อยากที่จะเสริมจมูกเรามีสองทางให้เลือกเลยหนึ่งก็คือเอาภาพนางแบบหรือจมูกที่เรารู้สึกว่าเราชอบอยากให้จมูกแบบเนี้ยมาอยู่บนหน้าเราหมอเนี่ยใช้เทคนิคคือเหลาซิลิโคนเข้ารูปปรับแต่งมาเหลาให้เข้ากับใบหน้าที่สุดให้เหมือนกับรูปนางแบบที่เราอยากจะได้กับอีกวิธีหนึ่งก็คือให้หมอออกแบบให้เลยเราไม่ต้องอิงกับใครแต่เราอิงกับหน้าของเขาเลยเพื่อให้เข้ากับทุกจุดของจมูกเราเวลาเราเหลาเราก็ค่อยๆวัดทีละทีละนิดทีละนิดทีละมิลลิเมตรทีละมิลลิเมตรเพื่อให้เข้ากับทุกจุดของจมูกเราโกวิทคลินิกและ
ใช่ ใช
iNoble Clinic ทำได้ของเรานี่คือเอารูปมา
ใช่หนูเอารูปมาแล้วก็คุณหมอบอกว่าสามารถแบบปรับให้เข้ากับใบหน้าของหนูได้แล้วหนูก็พอใจมากเลย
ถ้าจำไม่ผิดรูปที่เอามาให้อ่ะหมอยังรู้สึกเลยว่ายังทำได้สวยกว่านั้นอีกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่หมอก็พูดแบบนี้
แล้วก็น้องป๊อกแป๊กเนี่ยผ่าตัดครั้งแรกในชีวิตด้วย
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยทำอะไรมาก่อนเพราะฉะนั้นคนที่ไม่เคยทำอะไรสมัยก่อนเนี่ยเขาจะกลัวจะกดดันตัวเอง
ไม่เคยทำศัลยกรรมอะไร ใช่ใช่
ก่อนทำก็รู้สึกแบบนั้นใช่ไหมแต่พอทำจริงๆเป็นยังไง
ใช่ค่ะ โอเคเลยอะแบบตื่นมาสวยเลย
อืม อืมยังไงขอบคุณน้องป๊อกแป๊กมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ